เย็บเต้านมเทียมรวมใจสู้ภัย มะเร็งเต้านม โดยมีซาบีน่าร่วมกับ GC ของปตท.โดยปตท.สนับสนุนเม็ดพลาสติก ซึ่งอยู่ในถุง ที่จะนำไปให้กับผู้ป่วยที่ถูกตัดเต้านมจากมะเร็ง แล้วก็ใย เขาเรียกว่าใยพลาสติกที่จะใส่เข้าไปในเต้านมเทียมนี้ เต้านมนี้จะเป็นสีชมพู โดยซาบีน่าจะสนับสนุนผ้า โดยเต้านมเทียมนี้จะมีไซส์นะคะ มีไซส์ แต่ที่ทำอยู่นี้เป็นไซส์ B 34/75 เซนติเมตรนะคะ โดยที่ ซาบีน่าจะทำมา จะแบ่งมา ซึ่งเดี๋ยวเราจะใส่ เมล็ดพลาสติกให้ดูค่ะ นะคะ เราจะต้องค่อยๆใส่เข้าไป ที่ซาบีน่า เขาทำช่องไว้ให้ใส่แล้ว เดี๋ยวเราอาจจะต้องค่อยๆใส่เข้าไป ใส่เข้าไป นะคะ ใส่ เวลาใส่จะต้องระมัดระวังไม่ให้ขาดค่ะ เราอาจจะต้องค่อยๆให้เมล็ดพลาสติกเข้าไปนะคะ นะคะ เข้าไป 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 เข้าไปนะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆใส่เข้าไป เป็นความหวังของ ผู้ที่ถูกตัดเต้านมนะคะ เต้านมเทียมเนี่ย เพื่อจะไป นะคะ ซึ่งเราจะไปใส่กับบาร์ บาร์นั้นเราก็จะออกแบบมาพิเศษ โดยซาบีน่าจะเป็นผู้ออกแบบบาร์ แล้วก็มี นะคะ 1 ปีซาบีน่าก็จะ ขอแรงอาสาสมัครช่วยกันมาทำเต้านมเทียม ค่อยๆใส่นะคะ ใส่ดีๆ เดี๋ยวระมัดระวัง เดี๋ยวจะขาด ค่อยๆใส่ค่ะ แล้วก็ ค่อยๆรีด ทำให้เมล็ดพลาสติกนั้นเข้าไป คลิปนี้อาจจะยาวนานอย่าว่ากันค่ะ แต่จะให้ดูว่าการทำเต้านมเทียมนั้น มีที่มาที่ไปอย่างไร แล้วก็ซาบีน่านี่ถือว่า ช่วย มะเร็งเต้านม พอใส่เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะเย็บส่วนนี้ค่ะ และนี่ค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็เราก็จะใส่นี่ค่ะ เป็นใยผ้า เป็นใยพลาสติกที่โพลิเมอร์ที่ปตท.จะสนับสนุน ส่งมาให้กับ ซาบีน่า เพื่อที่จะเอาเข้าไป ใส่เข้าไป ในเต้านมเทียม รูปเต้านมเทียมนี้นะคะ แล้วเราก็จะต้องบีบทำให้ เป็นคล้ายๆ ทำให้เป็นทรวดทรงนะคะ ตรงนี้จะต้องทำให้มัน แหละให้มันออกแหลมๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาทำมาเนี่ยจะเป็นรูปสามเหลี่ยม ค่ะ เหมือนซาลาเปา นะคะ อย่าหัวเราะค่ะ อย่าหัวเราะค่ะ เพราะว่าการทำ ครั้ง ปีละครั้งค่ะ ทำเนี่ย ก็บางทีก็ ไม่พอ เพราะว่า ผู้หญิงไทยเป็น มะเร็งเต้านมกันเยอะมากค่ะ นะคะ เมื่อเย็บเสร็จแล้วมันจะเป็นรูปทรงแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่เดี๋ยวเราจะต้องเย็บ ตรงนี้นะคะ ก็เป็นอันพอเย็บเสร็จเราก็จะใส่ ถุงใบนี้ค่ะ ส่งคืน1ถุงก็คือ1เต้า ค่ะ